ทานข้าวด้วยกันค่ะ เอฟ ซี ทานข้าวด้วยกันเด้อนะคะ อาหารช่างนะคะ <laughs> อ่านะคะ เหลือพี่พลอยคนเดียวคนอื่นเขากินกันหมดแล้วนะคะ พี่พลอยทำงานอยู่นะคะเพิ่งจะทานข้าวค่ะมีนะคะ ต้มแซ่บนะคะมะละกอ มะละกอต้มแซ่บนะคะ แล้วก็มีตำไทยค่ะ มีน้ำพริกผักนะคะ เอฟ ซี นะคะ ทานด้วยกันเด้ออร่อยอร่อยนะคะ อาหารช่าง <laughs> อาหารช่างนะคะ อร่อยอร่อย ต้มแซ่บ ทานด้วยกัน พี่พลอยเพิ่งหมดลูกค้า ตะกี้นี้นะคะเพิ่งหมดลูกค้า ทานด้วยกันง่ายๆสไตล์พลอยนิสาค่ะนะคะ หิวอะไรก็กินไปก่อน ก็แค่นี้แหละนะคะชีวิต มีแอปเปิลด้วยนะคะซื้อแอปเปิลมา ชีวิตง่ายๆสไตล์พลอยนิสากินก็กินง่าย เวลาทำงานก็ไม่มีเวลาจะกิน บางทีทำงานไปด้วยกินข้าวไปด้วย ลูกค้าเข้ามาแล้วต้องรีบนะคะ อันนี้เมื่อเช้านี้ก็กลุ่มหนึ่งละ เข้ามา พี่พลอยก็เพิ่งว่าง ทานด้วยกันนะคะ เอฟ ซี แค่นี้ก่อนค่ะ พี่พลอยขอทานข้าวก่อนนะคะ